ได้มีการจัดพิธีส่งมอบเวชภัณฑ์ฉุกเฉินระหว่างจีนและก็ลาวภายใต้กรอบความร่วมมือระหว่างอาเซียนบวกจีน ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ หรืออาเซียนบวก 3 ณ นครหลวงเวียงจันทน์ของลาวครับ โดยรายงานได้ระบุว่าท่านไพรวรรณแก้วประเสริฐ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขของลาว พร้อมด้วยท่านหวังชาง อุปทูตสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำสปป.ลาว และคณะผู้แทนจากทั้งสองประเทศได้เข้าร่วมพิธีดังกล่าวด้วย ท่านหวังได้กล่าวครับว่าการส่งมอบเวชภัณฑ์จากจีนแก่ลาว เป็นมาตรการสำคัญสำหรับการดำเนินงานตามฉันทามติเชิงยุทธศาสตร์ ซึ่งคณะผู้นำระดับสูงของทั้งสองฝ่ายและทั้งสองประเทศเห็นพ้องต้องกัน โดยนี่เป็นแนวปฏิบัติครั้งแรกของศูนย์สำรองเวชภัณฑ์ฉุกเฉินแห่งอาเซียนบวก 3 และจุดเริ่มต้นความร่วมมือด้านสาธารณสุขระดับภูมิภาคครั้งใหม่ ท่านหวังยังได้กล่าวต่อครับ ว่าจีนยินดีที่จะทำงานร่วมกันกับกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามยากดีมีจน และสร้างเกราะป้องกันอันมั่นคงเพื่อป้องกันความปลอดภัยและสุขภาพของประชาชนในภูมิภาค ด้านท่านไพรวรรณแสดงความขอบคุณจีนที่ให้การสนับสนุนงานด้านการแพทย์และสาธารณสุขของลาวอย่างแข็งขัน พร้อมชี้ว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ได้รับจากจีน จะเป็นส่วนสำคัญในการตระเตรียมความพร้อมของการเป็นประธานอาเซียนในปี 2024 ของลาว ท่านไพรวรรณเสริมต่อครับว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ได้รับจากจีน จะช่วยยกระดับคุณภาพการบริการให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของกระทรวง โดยคำนึงถึงสุขอนามัยและการป้องกันโรคเป็นหลัก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัว